สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้กะหล่ำมาเนาะ วันนี้เราเลยจะผัดกะหล่ำผัดน้ำปลานะจ๊ะ ใส่น้ำมันไปเลยค่ะทุกคน วันนี้เราทำง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะ ก็ผัดน้ำมันกระเทียมใส่กะหล่ำปรุงรสชาติแค่นั้นจบเลยค่ะ ไม่ได้ทำตามขั้นตอนแบบสูตรลับสูตรเด็ดอะไรหรอกนะ กระเทียมลงมาผัดเลยจ้า ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ตั้งไฟร้อนนะคะทุกคน ตั้งไฟร้อนได้เลย พอไฟร้อนแล้วเราก็จะใส่กะหล่ำลงไปค่ะ เสียงดังมากบอกเลยนะคะ อันนี้ เสียงจะดังมาก เสียงผัด รอให้กะหล่ำเหี่ยวนิดนึงแล้วก็จะปรุงรสชาติเลยนะคะ <coughs> กะหล่ำไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะทุกคน จะทำให้ไม่ดูน่า ดูไม่น่ากินนะคะ ทำชิ้นใหญ่ๆไปเลย แล้วก็เดี๋ยวพอผัดๆไปเดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวนะคะ มันจะดูน่ากินกว่าเราหั่นชิ้นเล็กๆนะ จากนั้นก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ผงชูรสนิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนิดหน่อย ปรุงง่ายๆเลยนะคะ จะไม่ได้ใส่อะไรเยอะ ใส่จะประมาณนี้เลย <coughs> ทำไมเขาถึงเรียกว่าผัดน้ำปลารู้ไหมคะ เขาก็จะใส่น้ำปลาเป็นหลักค่ะทุกคน แต่น้ำปลาเราจะใส่ตอนเราจะปิดกระทะแล้วนะคะ ทีเดียว นี่ใส่รอบกระทะเลยค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมน้ำปลานะคะ ถ้าทุกคนชอบเค็มๆหน่อยก็สามารถใส่เยอะได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลาของเรา ทำง่ายๆค่ะทุกคน อร่อยด้วย มันจะหอมกระเทียมเจียวนะคะ รสชาติมันก็จะกินกับข้าวสวย ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ผัดกะหล่ำผัดน้ำ